อ่าวันนี้ผมจะมาสอนการกู้รูปที่เราลบจากมือถือไปแล้วนะครับ ขั้นแรกก็ต้องเข้าไป Play Store ครับ แล้วก็นี่ครับ ค้นหาเลยครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับ นี่เราก็ดาวน์โหลดใครยังไม่ดาวน์โหลด นี่ผมดาวน์โหลดแล้ว ก็เข้าไปครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ถ้ามันมีตัวติ๊กเราก็ติ๊กด้านบนนะ ติ๊กด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้ามา นี่ผมกดเข้ามาแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ นี่ถ้าเราจะเอารูปกลับคืนก็กดแช่ครับ ตัวนี้เรียกเรียกเรียก แล้วก็เอาลงเลยครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ